นี่ลูกค้าสั่งรองทรงสูงใช่ไหมครับใช่แล้วครับช่างทนอีกนิดนะครับตัดใกล้เสร็จแล้วได้เลยครับช่างแต่มันดูวิวๆยังไงก็ไม่รู้อันนี้รองทรงสูงมันก็สูงจริงเว้ย
ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อพูดถึงการแบ่งชนชั้นในห้องเรียนคุณมีสี12สีกูมันโคตรจนเลยว่ะคุณมีสีทั้งหมด72สีและไล่เฉดสีสวยงามด้วยกูมันโคตรรวยโคตรผู้ดีโอ้โหนี่สินะการแบ่งชนชั้นในห้องเรียนอวสานมาม่ามื้อค่ำ ไม่กูต้มมาอย่างดีใส่ไข่ตั้ง3ฟองมึงมาหกแบบนี้ไม่รู้หรือไม่ถึงคุณจะเปลี่ยนอดีตไม่ได้แต่คุณยังทำลายอนาคตตัวเองได้อยู่เฮ้ยอัจฉริยะรีบไปทำเลยอย่าหาทำนะน้องๆนะรีบไปอ่านหนังสือซะ
หลังจากดูคลิปพี่เสร็จนะ <laughs>
ผมซื้อ Windows 10 กับ Windows 11 มาใหม่
มันได้มาเป็นแผ่นแบบนี้ของแท้ไหมครับ
น้องสั่งจากที่ไหนครับ
ทีมูครับ
เรียบร้อยครับโดนบิด Windows ที่มันเป็นแผ่นนะครับมันจะลักษณะแบบนี้นะมี serial number แต่อันเนี้ยรู้เลยว่าสั่งมาจากแอปจีนได้2อันภายในหนึ่งเดียวนี่คือขนาดเตียงนอนที่เหมาะสมกับฉันนี่มันต้องเตียงนอน2อันต่อกันแบบนี้มันถึงจะพอดีนอนเพราะฉันเป็นคนชอบนอนดิ้นไงล่ะดิ้นไปดิ้นมาเกียร์กิ้งอยู่บนเตียงเตียงใหญ่แค่ไหนก็ไม่พอหรอกน้องๆคนไหนเป็นบ้างครับที่ชอบนอนกิ้งอยู่บนเตียงเตียงใหญ่แค่ไหนก็ไม่พอผมก็เคยเป็นนะแต่ตอนนี้กิ้งไม่ได้แล้วแฟนผมยึดอำนาจไปหมดแล้วเมื่อพูดถึงสถานะของทุกคนในตอนนี้โสดกับมีแฟนไม่ใช่ทั้งสองอากาศช่วงนี้ร้อนๆนะ
ร้อนเงินไงล่ะ
ใช่แล้วช่วงนี้น้องๆร้อนเงินกันสิท่าไม่ใช่อะไรนะครับผมก็ร้อนเงินเหมือนกัน
นี่นุช
อะไรเหรอ
นี่กูจริงๆเหรอ
ใช่ก็มึงไงในเวอร์ชั่นของหมอน
ทำไมหน้าตากูเหมือนเอเลี่ยนจังวะ
กินหลายๆเด้อสิได้มีแห้งไปฮักเขาต่อซุ่มใดที่ฮักเขาทั้งที่เขามีผัวอยู่แล้วนี่ก็เลิกเด้อเศร้าเด้อไปหาคนใหม่ที่จริงใจดีกว่าไม่งั้นสิได้กินยาขึ้นจังโตนี่มีใครสนใจทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ไหมครับ ตอนนี้มีอยู่100 ลูกใครสนใจติดต่อมาทางอีซี่บวมได้เลยนะครับ
พี่ครับผมอยากได้ลูกนึงพี่
อ๋อตอนนี้หมดแล้วครับผมเอาไปใช้หมดแล้วครับ
ฮะว่าไงนะพี่
หมอบอกคุณว่ากินยาเนี่ย2 เม็ดแล้วโทรมาหาผมตอนเช้านะ
หมอครับทำไมยามันดูเหมือนยาปลุกกำลังน้องชายจังเลยครับ
ก็ใช่อะสิ อย่าลืมโทรมาหาหมอตอนเช้านะเดี๋ยวหมอรีบไปหา
จิ๊บไก่แล้วกูจะโดนหมอหนมนะโอ้ยไม่ใช่สิยานะยานะ
เมื่อผมตั้งใจไปตกปลาวันนี้ชาตโต้ได้ปลาสัก 2-3 ตัวเบิ่มๆกลับไปแกงที่บ้านสิ่งที่เกิดขึ้นใต้น้ำ
ปลามีต้องมากมายครับแต่มันไม่สนใจ
ตอนตั้งใจไปตกไม่ได้นะครับแต่ตอนที่ไม่ตั้งใจเนี่ยโอ้โหตกได้เหลือเกินไม่เชื่อให้ดูคลิปนี้
วันนี้ว่างๆขอตกปลาเล่นดีกว่า
เฮ้ยตกเล่นๆแบบเนี้ยมันตกไม่ได้หรอกเพื่อนถ้ามึงตกได้กูให้เตะปาก
อ้าวฮันแน่มึงเอาปากมาให้กูเตะเดี๋ยวนี้นี่กูตกได้แล้วเอาปากมึงมา
ทุกคนครับผมนอนตากแอร์ทั้งวันก็ยังร้อนเหมือนเดิมเลยอะ
มึงมาตากลมร้อนไม่ใช่ตากลมเย็นมึงจะเย็นได้ไงเล่าร
อกลับเข้าไปในห้องไปตากลมไม่ที่อยู่ข้างในสิมันถึงจะเย็นสวัสดีครับนายจ้าอยากเอาไอติมโคนสักอันไหมจ้านายจ้า
ไอติมรสอะไรบัง
อ่านเอาสิจ้านายจ้า โอ้ไอติมลุงฮิตนี่เองว่าแล้วทำไมคนชอบกินกันฮิตนักฮิตหนาเพราะมันเป็นไอติมฮิตเมื่อคุณปวดขี้อย่างหนักห้องน้ำอยู่ไหนกูจะขี้โว้ยกูปวดขี้ลองพูดดีๆหน่อยสิเพื่อนเผื่อมีคนอยากจะบอกนายมากขึ้นขอพระราชทานประทานโทษขอทราบว่าห้องทรงน้ำอยู่ณแห่งหนใดพะยะค่ะโอ้ยมันก็สุภาพเกินย้อนไปไกลยันยุคกรุงศรีสวนสัตว์แห่งหนึ่งบอกให้พนักงานแต่งตัวให้กลมกลืนกับสัตว์ที่เข้าไปดูแลซึ่งในกรงแพนด้าพนักงานก็แต่งชุดแพนด้าเพื่อไปอาบน้ำให้แพนด้าสีหน้าของแพนด้ามึงเหมือนกูตรงไหนวะแขนขาก็ยาวหน้าตาไม่เห็นจะเหมือนกูเลยเหมือนโจรมากกว่าเฮ้ยแถวบ้านกูมีหมูหลุดออกมาด้วยว่ะไม่เพื่อนถ้านายสังเกตดูดีๆแล้วนายจะพบว่าสิ่งนั้นไม่ใช่หมูไหนดูสิเอ้ยนี่มันแมวอ้วนนี่หว่าโอ้โหกูลายนึกว่าหมูเกือบจับต้มแดกแล้วไหมล่ะเปิดฤดูกาลทุเรียนหมอนทองปี68ในราคา 9,999,999 บาทส่งฟรีวันนี้นี่กูต้องขายไร่ขายนาขายบ้านไปซื้อทุเรียนโลเดียวหรือว่าทำไมมันแพงจังว่าทุเรียนสมัยนี้ช่วงนี้ก็หน้าทุเรียนนะใครที่ได้กินทุเรียนแล้วก็ขอให้อร่อยอร่อยนะครับส่วนผมยังไม่ได้กินทุเรียนสักลูกเลยเพราะกลัวโดนแม่ค้าโกงเลยไม่กล้าซื้อฮัลโหลครับเจ้าของร้านอยู่ไหนครับมาซื้ออาหารแมวครับกูก็นั่งหัวโดอย่างงี้แหละจ่ายเงินมาซะนุช เฮ้ยเจ้าของร้านตัวจริงว่ะร้านขายอาหารแมวก็ต้องเป็นแมวดูแลร้านสินะ make sense ดีว่ะเมื่อพูดถึง Engine Search ในประเทศต่างๆทั่วโลกเขาใช้ Google ในการหากัมพูชาไปดูที่กำแพงวัดสิกำแพงวัดมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมของชาติไหนก็จะมีรวมอยู่ในของกัมพูชาเพราะทุกอย่างคือกัมพูชาเฮ้ยไอ้นกพิราบนี่ทำไมมันสีฟ้ามันกับอันนั้นจังวะเฮ้ยใช่แล้วไอ้นกพิราบนี่มันใส่ชุดเกราะเพชรไมค์คราฟในชีวิตจริงนี่เองแต่มันลืมใส่รองเท้ามันก็เลยสีฟ้าแค่ด้านบน <laughs> เฮ้ยพักพวกมึงดูนี่เดี๋ยวกูจะทำ MLG ถังน้ำให้มึงดูมึงดูไว้ดีๆนะ ไม่เพื่อนทำไมมึงทำพลาดแล้วเพื่อนของมึงแตกหมดเลยช่วยกูด้วยกูอยู่จุดเกิดล่าสุดนี่คือวัฏจักรของกล้วย25ยังสีเหลือง45เริ่มสีดำ60เริ่มสีน้ำตาล75เหี่ยวเรียบร้อยแล้วพวกไอ้ตัวเลขน่ะมันบ่งบอกว่าอยู่ได้เป็นนาทีใช่ไหมเพื่อนไม่ใช่เพื่อนวินาทีหลังจากที่มันออกจากเซเว่นมากูว่าแล้วทำไมมันเหี่ยวเร็วจังคนปกติจะเห็นเป็นจิ๊กซอว์ ผมก็เห็นเป็นจิ๊กซอว์นะใครเห็นเป็นอย่างอื่นบ้างเนี่ยโอ้ผมเป็นคนปกติสินะโอ้นี่เป็นจิ๊กซอว์ว้าวนี่คือทุ่งโอเคทุ่งหญ้าสีเขียวทุ่งทุ่งทุ่งซาหัวโอ้ยเอามีมนี่ไปจากหัวกูทีโอ้ยไปเต็ม TikTok ไปหมดเลยเมียคุณบอกว่า
นี่ที่รักเขาง่วงแล้วอ่ะอุ้มเขาไปนอนหน่อยสิ
เดี๋ยวที่รักรออยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะไปยกเตียงนอนมาน่าจะง่ายกว่า
ฮะมึงว่าไงนะ
เรียบร้อยครับผัวคนนี้ชะตาขาดแน่นอนทุเรียนราคาประหยัดนี่เลยแกะพูให้แล้วพูหนึ่ง10 บาทอีกพูหนึ่ง20 บาทเลือกเอาเลยจะเอาพูไหนสำหรับคนงบน้อยโดยเฉพาะเอ้ยมันก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะจ่าย10 บาทเพื่อชิมทุเรียนก็น่าจะอร่อยเหมือนกันนะรับสมัครช่างไฟ1อัตราขอด่วนที่สุดนะครับ แล้วคนที่แล้วหายไปไหนอ่ะอ๋อเขาลาพักร้อนนะครับคุณสนใจสมัครใช่ไหมครับกูว่าถ้ากูไปทำงานนี้กูคงเปลี่ยนเซิร์ฟเหมือนคนที่แล้วแน่ๆเลยเมื่อก่อนเวลาคอมมีปัญหาไอ CPU มึงใช่ไหมไม่ใช่มึงอะแหละแรมไม่เอ็นบอร์ดมากกว่ากูว่ามันต้องเป็นที่การ์ดจอแน่เลยกูบอกเลยกูเป็น Windows กูไม่เกี่ยวเวลาคอมมีปัญหาสมัยนี้มึงอะไรไอ Windows 11มึงทำให้คอมกู lag ไม่ต้องไปหาปัญหาที่ไหนไกลเลยมึงนี่แหละใช่ครับยิ่งของใหม่ๆอัปเดตมาใหม่ๆนะยิ่งไม่เสถียรเข้าไปใหญ่เป้าหมายของฉันมีบ้านมีรถมีอนาคตที่ดีสิ่งที่ฉันทำในทุกๆวัน
นอนฝันเอาดีกว่ามันก็ความฝันนี่เออใช่ก็นอนฝันสิ
ไม่ใช่ลุกขึ้นไปลงมือทำสิอยากได้ความฝันนะอยากสอบถามเพื่อนๆครับอันนี้ Minecraft เวอร์ชันอะไรครับเอโยเอโยนี่มัน Minecraft เวอร์ชันเหลืองดำไปโหลดจากไหนมาวะเนี่ย
แอปจีนครับ
เออขอให้โชคดีแล้วกันเพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันกับผมสูงยาวเข่าดีหน้าตาดีผิวพรรณก็ดีโอ้โหเหมาะสำหรับการเป็นวัยทำงานจริงๆผมในรุ่นเดียวกัน
กูเกิดมารู้สึกกูไม่สมประกอบสุดและขาก็เตี้ยหน้าก็ดำอ้วนก็อ้วนไม่สมบูรณ์แบบเลย
เฮ้ยยุคนี้สมัยนี้แล้วหน้าตาไม่ดีไม่ใช่ปัญหาขอแค่มั่นใจในตัวเองก็พอเฮ้ย
อยากสอบถามทุกคนว่าทุกคนนอนท่าอะไรครับข้อ A นอนตะแคงข้อ B นอนหงายข้อ C นอนแข็งไม่รูปปั้นข้อ D นอนเป็นเลขาคณิตสี่เหลี่ยมและข้อ E F G H ตามลำดับแบบนี้เลยครับใครนอนท่าไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับป้ายบอกว่าห้ามหมาเข้า
มึงห้ามกูไม่ได้หรอกกูเอาป้ายออกเลยหมาต่อต้านสิ่งนี้ครับห้ามเข้าสวนสาธารณะไม่ได้เด็ดขาดเดี๋ยวหมาจะไปทำลายป้ายผมเพิ่งซื้อ iPhone เครื่องแรกในชีวิตได้ครับผม
โอ้โหพี่นั่นมันโทรศัพท์หรือว่าทีวีจอแบนกันวะทำไมโทรศัพท์มันใหญ่ขนาดนั้น
Minecraft.exe ตอนนี้สมาชิกในกลุ่ม 10,000 คนแล้วนะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มเข้าไปเลยนะครับตอนนี้กำลังมีกิจกรรมภายในกลุ่มแล้วก็แจกตังค์กันด้วยอย่าลืมเข้ากลุ่มกันด้วยนะจ๊ะสัปดาห์หน้าเปิดเทอม ฟังกี่ทีก็ขนลุกน้องๆน่าจะเปิดเทอมวันที่16กันนะครับก็แสดงว่าสัปดาห์หน้าน้องๆก็จะได้ไปเรียนแล้วสินะ <laughs> ตั้งใจเรียนกันนะทุกคนนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะใครมันไปสร้างบ้านที่เกาะห่างไกลแบบนี้วะเนี่ยพี่ก็เคยเล่นแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าใช้ชีวิตไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะมันมีทรัพยากรดินน้องต้องไปใช้ชีวิตแบบไม่มีอะไรเลยแบบพี่มันน่าจะตื่นเต้นมากกว่าเฮ้ยมีคนสร้างชื่อ Easy บวมที่เป็นรูปไฟอยู่บนแม่น้ำโคตรเท่เลยขอบคุณมากๆครับเอ้ยเท่จัดอะดูดิ Easy Boy สุดยอดเอยโยเดี๋ยวนะนี่หมูมันเดินแบบนี้เหรอเอ้ยหมูวิวัฒนาการจะเดินสองขาวะทุกคนเฮ้ยมันใช่เหรอวะมัดแบบนี้ความปลอดภัยอยู่ที่ไหนพัดลมเพดานโรงเรียนก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับจะร่วงหรือไม่ร่วงเราก็มาลุ้นกันเอาผมนั่งห่างพัดลมตลอดเลยตอนเรียนเฮ้ยทุกคนมีคนเอาผมไปทำเป็นภาพ AI ด้วยว่ะเฮ้ยอย่างหล่อเลยมาเด้อพี่น้องกินเขากับไดโนเสาร์แซ่บๆมันไม่มีอะไรกินจนต้องกินไดโนเสาร์ลูกแล้วเหรอวะ
ว้าวขอบคุณ fan art ด้วยนะครับสวยมากๆเลยอู้แบบเบิ่มๆเลย
เอ้ยโยโอ้โอ้ กล้ามใหญ่ขนาดนี้ผมไม่ปล้นหมู่บ้านคุณก็ได้ครับ <laughs> เฮ้ยทำไมแกะมันกลายเป็นแบบนั้นไปแล้ววะแกะแมงมุมเหรอได้ทั้งใยแมงมุมได้ทั้งขนแกะเอาขนแกะมาแยกก็กลายเป็นใยแมงมุมเอาใยแมงมุมมารวมกันก็กลายเป็นแกะเฮ้ยนี่มันฟิวชั่นระดับสุดยอด <laughs> วิลลี่วิลลี่เจอชิคกี้ชิคชิคเกนวิลเล่เจอเอสคิเจน <laughs> ผมว่านะใครที่ไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรใน Minecraft เป็นชิ้นแรกๆผมว่าไอเดียนี้เป็นไอเดียที่ดีเลยสร้างเมรุใน Minecraft ไงล่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยนี่ไงทุกคนใครเคยไปจุดนี้บ้างครับฟาแลนด์แล้วมีคนบอกว่าถ้าอยากย้ายเวอร์ชัน Minecraft ของคุณให้พิมพ์ไปที่พิกัดนี้แล้วก็จะไปได้เฮ้ยไม่เชื่อโม
ไม่มีทาง ขอบคุณสำหรับ fan art ด้วยนะครับ
ขอบคุณสำหรับ fan art ด้วยนะครับเอ้ย easy บวม
ขอบคุณสำหรับ fan art ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับ fan art ด้วยนะครับ
เอ้ยขอบคุณ fan art กล้ามใหญ่ด้วยนะครับเออ
อ่ะเฮ้ย ขอบคุณ fan art ด้วยนะครับ หัวเขียวมาเลย
เฮ้ยโยกูอันนี้ไม่ใช่เกมไมค์ครับแล้วนะเพื่อน หน้าแบบนี้ นี่มันโลบู
ชิ้นละ 20 บาท 2 ชิ้น 50 บาทหือ มัน หือแทนที่มันจะ 40 บาทหรือ 35 บาท แต่นี่มัน 50 บาท เอาแล้วกูโดนพนักงานเซเว่นบิดแล้วกู เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Minecraft.exe นะครับ ช่วงท้ายคลิปนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าน้องๆชื่นชอบกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณ fan art ท้ายคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ